สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาชวนทำเมนูอกไก่ทอดใส่ข้าวโพดค่ะ เมนูอกไก่ที่อร่อยทานง่ายนะคะ เนื้ออกไก่นุ่มๆไม่ฝืดคอค่ะ ใครที่กำลังเบื่อกับอาหาร healthy แบบเดิมๆอยู่ลองมาทำเมนูนี้กันนะคะ อย่างแรกเราก็นำอกไก่ไปปั่นนะคะ ใช้เนื้ออกไก่ 250 กรัมค่ะ เราปั่นเนื้อไก่จนละเอียดเลยนะคะ นี่นะปั่นแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนำไปใส่ชามผสมค่ะ แล้วเราก็ใส่ไข่ไก่1ฟองค่ะ สามเกลอ1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกรวมกันนะคะ ข้าวโพดหวานต้มสุกครึ่งถ้วยค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย 3-4 ใบค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ วันนี้โบใช้ซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียมนะคะ 1 ช้อน แล้วก็ซอสหอยนางรม 1 ช้อนค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ไข่ไก่นี่นอกจากจะช่วยให้ส่วนผสมเนี่ยปั้นเป็นก้อนได้แล้ว ยังช่วยให้เนื้อไก่นุ่มด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็นวดจนเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนค่ะ แล้วก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะเลยนะคะ พอกระทะร้อนแล้วตักส่วนผสมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นก้อนนะคะ ถ้าใครมีพิมพ์ก็สามารถใช้พิมพ์ได้เหมือนกันนะคะ เราก็รอให้เนื้อไก่เนี่ยเซ็ตตัวดีก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับด้านค่ะ จากนั้นก็ทอดจนสีเหลืองสวยเลยค่ะ แล้วก็ทอดจนสุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่สีสวยมากเลยนะ เราไปจัดจานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูอกไก่ทอดข้าวโพดนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะ แถมยังอร่อยแคลอรี่ต่ำแล้วก็ไขมันต่ำด้วยค่ะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ